สวัสดีครับ ผม Big Scanner นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบเครื่องสแกนรถยนต์ DIAGZONE Pro นะครับ ปี สอง ตัวนี้จะเป็น Vios นะครับ ตกลง ตัวนี้จะเป็น Vios นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ อ่าเราเข้า สิบหก พินนะครับ แล้วเข้า Vios ครับ แปลภาษาครับ ฟังจีน อันนี้เราเข้าเป็น Other นะครับ อื่นๆ พื้นที่อื่นๆ ตัวนี้ลบปี สองพันเจ็ด แล้วก็ลบลง ตัวนี้แปลภาษาได้ครับ ไม่มี smart key นะครับ อันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าสิบสาม กิโลเมตร ปี สองพันเจ็ด เครื่องหนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี เรามาดู โอเค ไม่ตรงครับ แล้วก็โอเคครับ ตกลงได้เลยครับ อ่า เราเอาการตรวจสอบอัจฉริยะทั้งหมดเลยครับ เราเข้า Engine นะครับ ตกลงนะครับ แปลภาษาก็ได้ครับ การทดสอบการกระตุ้น อ่า Execution Test นะครับ นี่ครับ เทสได้หลาย ๆ อย่าง ควบคุมปริมาณการฉีดแบบเซ็นเซอร์ ควบคุมพัดลมความร้อน เปิดใช้งานรีเลย์ตัด เอ ซี นะครับ อันนี้เราทดสอบ พัดลมหน้าเครื่องก็ได้ครับ เดี๋ยวผมยกไป อ่า พัดลมตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ กดเข้าไป ตกลง แต่ไม่มีข้อมูลตรวจสอบนะครับ อ่า กด on นะครับ กด off หยุด เห็นไหมครับ อ่า เรา back กลับนะครับ แปลภาษา อืม กดแปลภาษาต่อไปจะเป็น อ่า สั่ง ควบคุมเลิกตัดเชื้อเพลิงกระบอกสูบได้เลยครับ แต่นี้ อ่า เดี๋ยวยกเลิกก่อนต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดใช้งาน Start Relay Starter แปลภาษาก็ได้ครับ อ่า ตกลง แปล ไม่มีข้อมูลตรวจสอบ อ่า เดี๋ยวสั่งสตาร์ทเลยครับ โอเค อ่า กด back กลับ กดแปล ต่อไป test สูบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ การตัดเชื้อเพลิง ตกลง ไม่มี อ่า เดี๋ยวเครื่องยนต์จะสั่นนะครับ อ่า สูบที่หนึ่ง สูบที่หนึ่งนะครับ on อ่า เครื่องยนต์จะสั่นนะครับ ปิด อ่า back กลับ สูบสอง อ่า เครื่องยนต์จะสั่นนะครับ หยุด back กลับ สูบสาม อ่า เครื่องยนต์จะสั่นนะครับ เห็นไหมครับ หยุดครับ back กลับนะครับ ต่อไปสูบสี่นะครับ on เครื่องยนต์จะสั่นนะครับ off back กลับ back กลับ แปลภาษาครับ ตัวนี้เช็คได้ได้เยอะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ออกจากข้อมูลระบบนะครับ ขอบคุณครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ผม Big Scanner ครับ